สวัสดีค่ะ Gemini Tarot นะคะ ดูดวงกับหมอซีนะ ก็วันนี้นะคะมาเจอกับแม่หมอซีอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ซีมี Pick a Deck มาให้เล่นกันนะคะ ก็วันนี้ซีอัพคลิปไป2คลิปแล้วนะคะ เผื่อทุกคนจะคิดถึงนะซีเลยอัพให้รัวๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ลงให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นตอนคืนเนาะก็ โอเคค่ะ แต่ว่าวันนี้ซีมีไพ่ใหม่หมดเลยนะในคลิปนี้นะคะ เป็น3สำรับนั้นนะคะ นี่นะสำรับที่1 2และ3นะคะเนี่ย ซีซื้อมาวันนี้นะคะ ได้มาทั้งหมด3สำรับนะ ก็ได้มาประมาณนี้นะคะ ก็โอเคค่ะ อันนี้ซีเลยมีมาให้เล่นกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ซีได้อัพคลิปลงไปเป็นรีวิวไพ่ที่ได้มาใหม่นะคะ ก็ถ้าใครว่างๆก็ไปสามารถไปดูคลิปได้นะคะ ก็ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้วันนี้เรามาใน topic ที่ว่าด้วยเรื่อง คนอะไรดี <laughs> อะไรดีว่าด้วยเรื่องคนคุยแล้วกันว่าด้วยเรื่องคนคุยนะคะ ไม่ใช่คนคุยเก่านะ คนคุยที่คุยอยู่นะตอนนี้นะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีคนที่คุยด้วยอยู่แล้วนะคะ คนที่คุยด้วยอยู่แล้วที่ไม่ใช่คนที่แบบเลิกคุยไปแล้วนะ หรือว่ายังไม่ได้คุยก็คือต้องคุยกันก่อนนะคะ ถึงจะดูคลิปนี้ได้นะ ถึงจะเหมาะนะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้ซีมีให้เลือกทั้งหมด3สำรับนะคะสำรับที่1นะสำรับนี้เลยค่ะสำรับที่2สำรับนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่3สำรับนี้เลยนะจ๊ะ ก็ โอเค ถ้าชอบกองไหนก็เลือกที่กองนั้นได้เลยนะคะ กองไหนดึงดูดก็เลือกกองนั้นได้เลยนะ ก็ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวทักไลน์ซีมาได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวซีจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้ที่ description box นะคะ ก็ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1กันเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเลย สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ก็เป็นกองที่1กองนี้เลยนะ กองที่1นะคะ เดี๋ยวซีหาที่แปะนิดนึง โอเค กองที่1นะคะ ไม่มีที่แปะแล้วทุกคน ขอโทษจริงๆให้ดูแปะดิทุเรศมาก นะคะ ก็เป็นสำรับนี้เลยนะคะ สำรับนี้เลยนะ เป็น Tattoo Tarot นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ แต่เดี๋ยวถ้าซีสับไพ่ซีขออนุญาตสับหลังกล้องนะคะ เพราะว่าสับหน้ากล้องซีไม่ถนัดนะซีต้องยืดเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาใน topic ที่ว่าด้วยเรื่องคนคุยนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าคนคุยที่คุณคุยด้วยอยู่ตอนนี้เนี่ยเขา ชอบเราไหมนะคะ เขารู้สึกยังไงกับเรา เขาชอบเราหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวสับไพ่นิดนึง สับไพ่แป๊บนึงนะคะ ตื่นเต้น ได้ไพ่ใหม่3สำรับเลยวันนี้ อุ๊ย ตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นนิดนึง แล้วซีก็ได้ทำการทำน้องตกเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค วางไว้ตรงนั้นแล้วกัน สับไพ่ก่อนเลยนะจ๊ะ โอเค ดูซิเขาชอบเราหรือเปล่าคะ ถ้าคนที่เลือกไพ่กองที่1เนี่ย คนคุยอ่ะเขาชอบเราไหม เขาชอบเราหรือเปล่า เขาชอบเราหรือเปล่า ขอ5ใบนะคะ เขาชอบเราไหม ใบแรกที่คุณได้นะคะ คือ King of Swords นะ ใบแรกที่คุณได้คือ King of Swords ใบแรก King of Swords เขารู้สึกยังไง เขาชอบเราหรือเปล่า แล้วก็ Page of Cups นะคะ Page of Cups นะ ตอนนี้เขียนเป็น Naf Nef Naf นะคะ ทุกทีจะเป็น Knight ใช่ไหม อันนั้นจะเป็นอัศวิน อันนี้ก็จะเป็นมหาดเล็กนะคะ ใบที่3ค่ะ ก็คือ The Magician โอ้ย8เหรียญนะคะ8คอย 8เหรียญ8คอย King of Wands King of Wands นะจ๊ะ โอเค คุณได้ไพ่ตามนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันนะคะ โอเค ถามว่าเขารู้สึกไงกับเรา เขา ชอบเราหรือเปล่า แต่ซีจะบอกเลยนะคะว่าการดูดวงแบบนี้นะคะ การดูดวงใน YouTube เป็นแบบมันเป็นการทำนายโดยกว้างเนาะ เป็นการทำนายแบบ ไม่ได้เจาะจงใครนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนั่นแหละนะ ก็อาจจะตรงสำหรับบางคน หรืออาจจะไม่ตรงสำหรับบางคนก็ได้นะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความสนุกสนาน ไม่ต้องดราม่ามากนะคะ ถ้ามันไม่ตรงก็ต้องขออภัยจริงๆนะ ก็โอเคค่ะ ถามว่าเขาชอบเราไหมอะซีจะบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็มีความรู้สึกดีๆกับเรานะคะ แต่ซีจะบอกให้นะว่าคนคนนี้เขามีความเจ้าชู้อยู่นิดๆนะคะ เขาไม่น่าจะมีเราแค่คนเดียว เขาไม่ได้มีเราแค่คนเดียว เขาไม่ได้ให้เราเป็นที่หนึ่งของเขาอะ เขามีคนอื่นด้วยนะคะ Magician ขึ้นมานี่คือเขามีคนอื่นด้วยเช่นกัน คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเขาเยอะนะ คือตอนนี้เขายังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะเอาไงกับความสัมพันธ์กับเราดีอะ เหมือนกับว่าเขาก็คิดหนักเหมือนกันนะ เขาไม่รู้เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์กับเราดีนะคะ แต่ก็คือรู้สึกดีๆอะ รู้สึกดีๆมากๆเลยนะ แต่ก็คือ มีเรื่องที่ต้องทำอีกเยอะ แล้วก็มีเรื่องที่ต้องแบบสะสางนะคะ แล้วก็เขามีคุยกับคนอื่นด้วยเหมือนกันนะคะ ก็แต่อย่างน้อยคือเขาก็ชอบเราอะนะ โอเค ไหนมาดูซิว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะในอนาคตอะ จะได้เป็นแฟนกันไหม จะได้เป็นแฟนกันไหมนะคะ จะได้เป็นแฟนกันไหม จะได้เป็นแฟนกันไหมนะคะ เอ้ย Ace of Cups นะคะ 1ถ้วยนะ 1ถ้วยค่ะ 1ถ้วย แล้วก็ได้เป็น The World นะคะ หนึ่งถ้วย The World นะคะ หนึ่งถ้วยแล้วก็ The World อุ้ยมีแนวโน้มสูงอยู่นะสองใบแรกเนี่ย แล้วก็ได้เป็นโอ้ยได้ Queen of Swords นะคะ Queen of Swords นั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็ได้เป็น Hangman นะคะ ได้เป็น Hangman อีกใบหนึ่งนะคะ 5เหรียญ เดี๋ยวนะซียัดขยับน้องมาใกล้ๆเพื่อความสวยงาม <laughs> โอเค ถามว่าในแนวโน้มไหมที่ในอนาคตจะได้เป็นแฟนกันซีจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณกับเขามีแนวโน้มได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งนะคะ อาจจะมีการเลิกลากันไปเลิกคุยกันไปนะคะ แต่ก็มีการได้เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งได้กลับมา reunion กันอีกครั้งหนึ่งได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในที่นี้ ในบางคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ มีแนวโน้มด้วยนะว่าคุณกำลังคุยหรือว่ากำลังดีลกับคนต่างชาติหรือเปล่าคะ มีแนวโน้มเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็ เหมือนกับว่าในอนาคตอะเราค่อนข้างที่จะใจแข็งขึ้น เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเสียใจ เคยรู้สึกเฟลกับเขาอะคะ ต่อมาเหมือนกับว่าเราโดนบ่อยๆเข้าไปอะบ่อยๆอะมันก็ทำให้เราแบบเข้มแข็งขึ้นทำให้เราแบบ เราไม่ได้แบบอ่อนแอขนาดนั้นนะ เราก็คือเราก็คือตัวเราอะเราไม่ได้ต้องการโหยหาเธออะไรขนาดนั้นอะนะคะอีแก๋วนะคะ คือเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่ากับเขาเนี่ยมันเหงานะ กับเขานี่คือเหงานะ เหมือนกับว่า ก็คือคุยกันก็มีความสัมพันธ์กัน แต่ก็คือทำไมมีเขาอยู่ทำไมก็รู้สึกว่าทำไมเหงาจังอะไรอย่างเงี้ยทำไมรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ทุกวันเนี้ยทำไมมันทุกข์มากกว่าสุขนะคะ ประมาณนี้ โอเค ไหนมาดูซิว่า คนคนนี้ใช่ คนคุยที่คุณคุยด้วยเนี่ย ใช่หนึ่งในคู่ของคุณไหม จะคู่อะไรก็ได้ คู่แท้ คู่เวร คู่กรรม คู่จร หรือว่า twin flame อะไรเงี้ย หรือว่าคู่ในอดีตชาติ อะไรเงี้ยนะคะ ใช่บ้างไหม ได้เป็น อัศวินถือเหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญนะ แล้วก็ได้เป็น หกไม้ ได้เป็นอัศวินถือเหรียญไม่ใช่อัศวินสิมหาเล็กถือเหรียญนะคะ Page of Coin แล้วก็6ไม้5เหรียญนะคะ5เหรียญ5เหรียญ Death แล้วก็อีก1ใบนะคะNine of Coin โอเคจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะคุณสองคนยังไม่ใช่คู่กันนะคะยังไม่ใช่อะไรกันเลยที่เป็นคู่อ่ะยังไม่ใช่คู่กันไม่ใช่คู่อะไรสักอย่างไม่ใช่คู่จรไม่ใช่คู่แท้ไม่ใช่คู่กรรมไม่ใช่Twin Flame นะคะคุณสองคนจะยังไม่ใช่คู่กันเลยสักอย่างไม่ใช่สักคู่นะคะ ก็คือดีแล้วล่ะคุณเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณได้เป็นคู่เวรคู่กรรมกันเมื่อไหร่อะคือก็จะทุกข์กันอย่างนี้ไปตลอดนะคะ ถ้ามันยังไม่ใช่คู่อะสักวันมันต้องหายสักวันมันต้องแบบมีความสุขได้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ เดี๋ยวนะ ไพ่อะไรวะ ก็นี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับซีด้วยนะคะแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกริ๊งให้กับช่องของซีด้วยนะก็ดูส่วนตัวทักไลน์มาได้ตลอดเลยนะคะก็โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะก็เป็นกองนี้เลยนะคะ deck ที่2 deck นี้นะ deck ที่2ค่ะโอเคเดี๋ยวซีวางไพ่วางไม่ใช่วางไพ่สิวางหมายเลขไว้ที่นี่นะคะกองที่2นะก็ คลิปนี้เป็นกองไพ่นี้นะคะหลังไพ่แบบนี้เลยนะคะเป็น Angel Tarot นะคะ เป็นขอบทองวิบวับวิบวับจ้าสำหรับใหม่ทั้งหมดเลยคลิปนี้เห่อะมากเห่อะแหละดูออกใช่ปะ ขอบทองวิบวับวิบวับนะคะก็ โอเค วันนี้เรามาใน topic ที่ว่าด้วยเรื่องคนคุยนะคะก็โอเคก็การดูดวงแบบนี้นะคะเป็นการดูดวงโดยรวมนะอาจจะตรงสำหรับบางคนหรืออาจจะไม่ตรงสำหรับบางคนก็ได้นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะไม่ต้องดราม่ามากนะอาจจะตรงสำหรับคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะหรืออาจจะตรงมากตรงน้อยก็โอเคก็ดูเพื่อความสนุกสนานบันเทิงก็พอเนาะก็โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่คำถามแรกสิว่าคนที่คุณคุยด้วยอยู่ตอนเนี้ยเขารู้สึกไงกับคุณนะคะก็เดี๋ยวซีขออนุญาตสับไพ่หลังกล้องนะเพราะว่าหน้ากล้องไม่ถนัดนะคะ ดูซิ คนคุยของคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ย เขารู้สึกอย่างไรนะคะ กับคุณกองที่2เขาชอบคุณบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอ5ใบนะคะ ใบแรกที่คุณได้นะคะคือ X of Cup นะคะ8ถ้วย ซีรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเขาอยาก move on อะ คนที่คุณคุยด้วยอยู่เนี่ยเขาอยาก move on กับเรานะคะแล้วซีลืมบอกไปพลังงานอาจจะสลับฝ่ายกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่ซีกำลังพูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ6ถ้วย แต่ก็เหมือนกับว่าเลิกคุยกันไปไงก็ต้องกลับมาคุยกันอีกอะนะคะ เหมือนกับว่าคู่ของคุณอะอาจจะเลิกคุยแล้วก็กลับมาคุยเลิกคุยแล้วก็กลับมาคุยก็ได้เหมือนกันนะ เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าเขาไปจากเราไม่ได้อะว้ายได้ Judgment จ้า Judgment ขึ้นมาแล้วเธอ <laughs> Judgment ขึ้นมาคือไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่รอดนะคะอยู่ตรงเนี้ย ทำไมเราจะคือเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าทำไมไปจากคุณไม่ได้สักทีอ่ะเหมือนกับว่าเขาอยากจะ move on แหละแต่ก็คือต้องกลับมาตลอดแล้วก็คือไปไหนไม่ได้อ่ะนะคะไปไหนไม่รอดไปไหนไม่ได้อะไรอย่างนี้ น่าจะทะเลาะกันบ่อยเขารู้สึกว่าคุณสองคนอะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ่อยมีเรื่องขัดแย้งกันบ่อยนะคะ มีเรื่องขัดแย้งกันบ่อย The Sun แต่ The Sun ขึ้นมาคือบอกได้เลยว่าเขารู้สึกดีกับเราเขาค่อนข้างที่จะชอบเรามากๆนะคะรู้สึกดีกับเรามากๆนะคะประมาณนี้แล้วก็เขาคิดว่าเราอะเป็นคนที่ดีนะเป็นคนที่แบบน่ารักเป็นคนที่แบบสดใสอะไรเงี้ยจิตใจดีอะไรอย่างงี้นะคะแต่ก็คือเหมือนกับว่าคือความรู้สึกหรือว่าความเห็นหรืออะไรเงี้ยมันไม่ตรงกัน มันไม่ลงล็อกอะไรขนาดนั้นอะเขาอยากจะ move on เรา move on จากเราแต่ก็คือไปไม่ได้ต้องกลับมาตลอดเลยอะ นะคะประมาณนี้ในเรื่องของความรู้สึกของเขานะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วคุณสองคนมีโอกาสได้เป็นแฟนกันไหมมีแนวโน้มที่จะได้เป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ คนคุยของคนกองที่สองเนี้ยมีแนวโน้มที่จะได้คุยกันไหมเป็นแฟนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูซิขอ5ใบค่ะ ไพ่ใบแรกได้ The Sun มาจ้า The Sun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  นะคะ ได้ The Sun มาแล้วใบแรกได้ The Sun มาเลย ได้เป็น8ดาบนะคะ เดทนะคะ แล้วก็ King of Swords นะคะ Devil นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมานะ ไพ่ดีแค่ใบเดียวเองอะ คุณสองคนไม่มีแนวโน้มที่จะได้เป็นแฟนกันเลยนะคะเหมือนกับว่าทะเลาะกันบ่อย ไม่เข้าใจกันบ่อยรู้สึกมีแต่ความทุกข์ คุยกันไปก็มีแต่ความทุกข์ เป็นแฟนกันก็ไม่น่าจะไปกันรอด อาจจะเป็นเพราะว่าอีกคนนึงน่าจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายพูดจาแรงอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะพูดจาแรงๆปากร้ายอะไรเงี้ยนะคะถึงจะกลับมาคุยกันหรืออะไรเงี้ยมันน่าจะไปต่อไม่ได้นะคะกับคนคนนี้กับความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้เลย นะคะไปต่อไม่ได้เลยอะกับคนคนนี้นะคะโอเคในเมื่อคุณสองคนไม่ได้เป็นแฟนกันอะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าถัดจากคนนี้ไปแล้วอะคนคุยที่จะเข้ามาใหม่อะจะมีไหมจะมีคนที่จะเข้ามาคุยใหม่ไหมคะต่อจากคนนั้นเลยอะจะมีไหม5ใบค่ะ The Moon ได้ The Moon ได้ The Moon จ้า The Moon Temperance The Moon Temperance The Moon Temperance นะคะ Nine of Swords Nine of Swords Four of Cups ซีรู้สึกว่ามันจะมีคนเข้ามาหาเรานะจริงๆแล้วจะมีคนเข้ามาหาเราแต่ก็คือเรารู้สึกว่าหมดอาลัยตายอยากยังไม่อยากจะคุยกับใครยังเจ็บกับรักเก่าอยู่อ่ะยังไม่อยากจะ คุยกับใครอ่ะนะคะหรืออาจจะถ้าคุยก็คุยอ่ะคุยไปเรื่อยคุยเยอะแต่ก็คือไม่ลงรอยกับใครไม่ลงเอยกับใครเลยจะยังไม่เอาใครนะคะคุณอะประมาณนี้นะคะมีคนเข้ามาแหละมีให้เลือกเยอะแต่ก็คือคุณเลือกยากจากที่รักเก่าทำให้คุณแบบกลายเป็นคนที่แบบรักคนยากชอบคนยากไปเลยอะนะคะเพราะว่าคุณน่าจะยังลืมคนคนนั้นไม่ได้คนเก่าไม่ได้นะถ้าในอนาคตนะคะประมาณนี้ <coughs> ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ กองที่2นะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกริ้งด้วยนะคะจะได้มาเจอกันในคลิปใหม่เนาะก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวทักไลน์หาซีได้ตลอดเลยนะคะก็โอเคสำหรับวันนี้ ทำไมลิ้นพันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะจ๊ะก็มาเจอกันแล้วกว่าจะมาถึงกองที่3กินน้ำไปหลายอึกนะคะ <laughs> มุกเฉยๆนะทุกคนนะก็กองที่3นะคะ ใบที่3จ้ากองที่3เป็นกองนี้เลยเดี๋ยวซีวางไพ่ไปตรงนั้นนะ อุ๊ยไพ่นี้เป็นไพ่ของแท้จากประเทศจีนนะคะของแท้นะไม่ใช่ของเก๊นะทุกคน นี่ยาวมากซีจะบอกว่ามันยาวมากๆอย่างที่ซีบอกไปนะคะคือจะบอกว่าสับไม่ได้เลยนะคะถ้าสับเนี่ยคือซีต้องสับหลังกล้องอย่างเดียวคือสับ ยากมากมากนะคะ ก็โอเคค่ะวันนี้เรามาใน topic ที่ว่าด้วยเรื่องคนคุยนะคะว่าด้วยเรื่องคนคุยนะ โอเค ห่างหายกันไป หลายพีกับเรื่องว่าด้วยเรื่องนะคะจุดๆกลับมาแล้วจ้ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันซิก่อนที่จะดูกันเราขออนุญาตบอกนิดนึงนะคะว่าการดูดวงแบบนี้นะก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะอาจจะตรงสำหรับคนหรืออาจจะไม่ตรงสำหรับคนก็ได้นะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมสักนิดนึงนะคะก็ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกสนานก็พอนะคะอย่าซีเรียสมากนะ เหมือนกับว่าเข้ามาฟังซีเปิดไพ่เล่นๆแหละนะประมาณนั้น กริกรินะคะทุกคน โอเคนี่ซีก็สับเล่นด้วยพูดไปด้วยนะคะก็ อาจจะตรงสำหรับคนก็ได้ไม่ตรงสำหรับคนก็ได้นะคะหรืออาจจะตรงมากตรงน้อยก็ได้เช่นกันนะคะหรือพลังงานอาจจะสลับฝ่ายกับคนที่คุณถามถึงก็ได้เหมือนกันนะคะจากที่คุณถามถึงเขากลายเป็นความรู้สึกเขาที่มีต่อความรู้สึกคุณที่มีต่อเขาแทนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมตรงกับเราจังวะอะไรเงี้ยก็คือพลังงานสลับฝ่ายกันนะคะประมาณนั้น โอเคสับไพ่อยู่นะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขารู้สึกไงกับคุณเขาชอบคุณบ้างไหม เขารู้สึกไงกับคุณชอบคุณบ้างไหม นะคะ5ใบค่ะ ใบแรกที่คุณได้นะคะคือ9ถ้วยนะคะ จิ๋ว9ถ้วย9ถ้วยนะคะ ไพ่น่ารักมากสวยมาก9ถ้วย ใบที่2สับไพ่ช้านิดนึงนะทุกคนไพ่ใหญ่ แล้วก็ปลา8ไม้นะคะ8ไม้8ไม้นะคะ8ไม้ อุ้ยไพ่ใหญ่มากสับยากเหลือเกินแม่9ถ้วย คนที่คุยอยู่ตอนนี้ในบางกรณีบางคนอาจจะกำลังคุยกับคนที่เคยแต่งงานมาแล้วหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้เหมือนกันนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ ผ่านเรื่องราวความรักมาเยอะอาจจะเคยเจ็บมาเยอะก็ได้เช่นกันเหมือนกันนะ เขาค่อนข้างที่จะกลัวเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์อะ เขาค่อนข้างที่จะกลัวเหมือนกันนะ อัศวินถือถ้วยค่ะ อัศวินถือถ้วย แล้วก็3เหรียญ คุยกับคุณอะเขารู้สึกดีนะที่ได้คุยกับคุณอะเขารู้สึกดีคุยสนุกคุยแล้วแบบรู้สึกติดอะติดที่ได้คุยกับคุณนะคะรู้สึกว่าติดที่ได้คุยกับคุณอะชอบคุณอยู่นะ คือชอบคุณพอตัวแหละแต่ก็คือก็กลัวเหมือนกันว่าแบบถ้าเริ่มไปนี่ความสัมพันธ์มันจะแย่หรือว่ามันจะไปได้อะไรเงี้ยหรือว่า มันมี2ในนะ7เหรียญขึ้นมานี่ถ้าเขาไม่คิดกับเราเป็นแบบเพื่อนก็คือคุณ2คนอาจจะเป็นคนรุ่นเราอายุคราวเดียวกันนะคะหรืออาจจะเป็นเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้เหมือนกันหรืออาจจะเป็นการแนวแบบ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์เริ่มจากเพื่อนแล้วค่อยแบบเป็นคนคุยแล้วค่อยกลายเป็นแฟนกันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะแต่ก็คือเขารู้สึกดีๆกับเราเขารู้สึกว่าคุณนี่เป็นได้ทั้งเพื่อนนะทั้ง แฟนนะหรืออะไรเงี้ยเขารู้สึกดีๆกับคุณที่ได้คุยกับคุณนะคะแต่ก็คืออย่างที่บอกอ่ะเขาเคยเจ็บมาเยอะอาจจะกลายเป็นคนที่แบบไว้ใจคนยากนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เก็บอาการเป็นคนที่แบบ ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นกับใครอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะคะโอ้โหกว่าจะจบกับคำถามหนึ่งซีสับไพ่มือแทบหงิก ในคลิปต่อไปอาจจะใช้น้อยนะคะเพราะว่าใหญ่เหลือเกินสับยากนะคะหรืออาจจะเป็น pick a card ก็ได้ที่แบบซีสับไพ่มาเลยแล้วก็อ่านการ์ดทีเดียวนะคะไม่มาสับสดแบบนี้ นะคะเสียเวลาใช่ไหมทุกคนขอโทษจริงๆค่ะ อยากให้เห็นภาพซีสับมากเลยอะทุเรศมาก โอเคเดี๋ยวเรามาดูต่อซีว่าคุณกับเขามีแนวโน้มได้เป็นแฟนกันไหมนะคะ มีแนวโน้มได้เป็นแฟนกันไหม ได้หนึ่งถ้วยจ้าหนึ่งถ้วยจ้า หนึ่งถ้วย Ace of Cup นะคะ ได้ The Wheel of Fortune แหม ได้ Wheel of Fortune ด้วยแหละ อุ๊ย โอ้ my god สับไพ่แบบ ลำบากยากเข็ญเหลือเกินแล้วจะตกแล้วด้วยตอนเนี้ยหนีบอยู่ Judgment ออกมาแล้ว Judgment จ้า ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอะ มีแนวโน้มนะคะเนี่ยมีแนวโน้มนะคะเนี่ย แม่หมอฟันธงค่ะแม่หมอฟันธงค่ะ แปดไม้มาอีกแล้วตามหลอกหลอนไปทุกคำถาม แปดไม้ตามมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ เก้าดาบ มีแนวโน้มที่จะได้เป็นแฟน มีแนวโน้มที่จะได้เป็นแฟนกันนะคะแต่ว่ามันมีแนวโน้มมันได้เป็นแน่ๆแต่ก็คือกว่าจะได้เป็นอาจจะต้องใช้ระยะเวลานะคะเพราะว่าเขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่ อดีตค่อนข้างที่จะโชคโชนอดีตค่อนข้างที่จะไม่โอเคนะคะเขาค่อนข้างที่จะคิดมากกังวลว่าแบบจะโดนหลอกไหมนะจะโดนเทไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็คือมีโอกาสสูงมากๆนะคะ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวนะมีอะไรอีก แล้ว ความสัมพันธ์อะถ้าได้เป็นแฟนกันอะมันจะดีไหมคะข้อสุดท้ายละความสัมพันธ์มันจะดีไหมจะโอเคหรือเปล่า โอเคมาอีกแล้วตามไปทุกที่เลยแปดไม้ ตามไปทุกคำถามนะคะแปดไม้ ตามไปทุกคำถามเลยแปดไม้ แล้วก็ เก้าเหรียญ เก้าเหรียญนะจ๊ะ แล้วก็ได้เป็นสองไม้นะคะ แล้วก็ได้เป็น1ดาบ แล้วก็1ไม้1ดาบ1ไม้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะดีไหมถ้าได้แบบมีคอมมิเมนต์กันนะคะ จริงๆความสัมพันธ์มันดี อาจจะเป็นแบบ เป็นแนวแบบ เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นแนวแบบ อีกคนหนึ่งค่อนข้างที่จะให้อิสระกับอีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ เป็นแนวเขาเรียกว่าอะไร เขาคอยเกื้อหนุนเรา เขาคอยแบบช่วยเราตัดสินใจต่างๆนานาเหมือนกัน แล้วก็คอยแบบเป็นกำลังใจให้เรา หรืออาจจะเป็นเราเป็นกำลังใจให้เขาก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็คือเขาอะค่อนข้างที่จะกลัว คุณก็ต้องควรที่จะ พยายามบอกเขานะว่าเนี่ยฉันจริงจังนะ ฉันจริงใจนะ ฉันไม่ได้มาหลอกเธอ ฉันไม่ได้จะเทเธออะไรเงี้ยนะคะ คุณก็ต้องบอกนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe กับซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกริ๊งให้กับซีด้วยนะคะ ก็โอเค ดูดวงส่วนตัวทักไลน์มาได้ตลอดเลยนะจ๊ะ ก็โอเคสำหรับนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ